และมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ผมอยากทำให้เพื่อพี่น้องทนายความ หากได้เบอร์แล้วนะครับ ผมจะเอานโยบายที่ตกผลึก แล้วจะมาบอกพี่น้องทนายความว่า เลือกดร.ธนพล คงเจี้ยงพร้อมคณะเพื่อไปเปลี่ยนองค์กรสภาทนายความ ไม่ใช่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่ว่า ต้องเอา ผู้บริหารที่มีอายุเกิน 60 ปี ผมว่ามันเปลี่ยนแล้วครับ ตอนนี้โลกเปลี่ยนครับ เลือก ดร.ธนพล คงเจี้ยงเข้าไปเปลี่ยนองค์กรนะครับ แล้วพี่น้องจะได้สิ่งที่ดีกว่าครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ ที่ธัญบุรี ผมก็ เชิญพี่สฤษดิ์เจียมกมลนะครับ เข้าไปเป็นกรรมการบริหารของผมนะครับ ผมหวังว่าพี่น้องทนายความในจังหวัดธัญบุรีเนี่ย คงไม่ต้องคิดนะครับว่า ถ้าเลือก ดร.ธนพล คงเจี้ยง ก็ได้พี่สฤษดิ์ไปด้วย ถ้าเลือกพี่สฤษดิ์ก็ได้ผมไปด้วยนะครับ หวังว่ารอบนี้นะครับที่ธัญบุรี อย่างน้อยก็ต้องสัก500คะแนนนะครับ ผมคาดหวังไว้เช่นนั้นนะครับ แล้ววันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ ผมน้อมรับผิดนะครับ เพราะว่าผมได้คุยกับทางท่านประธานอ้นแล้วครับ สุภชัยจันดีว่า เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดในงานเลี้ยงคืนนี้ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง มีคดีเข้ามาเยอะๆรับเงินเยอะๆในปีหน้านะครับ แล้วก็ขอให้สมหวัง สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ